สวัสดีครับ ก็เดินมาเจอแม่ไก่รังหนึ่ง นี่ครับ น่าจะงูกัดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาเขี่ยดูก่อนแต่แม่มันอะตะเกียบผมจับแล้วอะ มันกำลังดิ้นอยู่นะครับมันก็มีลูกอยู่ข้างในด้วยเนี่ย โอ้ นั่นไงตัวเปียกก็เลยนั่นน่ะ นั่นนะแต่ผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้ เนี่ยครับโอ้ เวรกรรมนี่ ก็ต้องไปเลี้ยงเนี่ยครับเนี่ยเอาตะกร้ามาใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขี่ยดูก่อน เพื่อความปลอดภัย นะครับ มีงูหรือเปล่าหรือว่า งูกัดหรือโดนวางยา แต่ก็ปลอดภัยไว้ก่อน นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะแม่มันยังดิ้นอยู่นะครับ นะครับ นะครับ โอ้ น่าน่าน่าหนึ่งตัวลูกไก่ นะครับนี่ไง ในพงหญ้านี่ไงนี่ไงสองตัว นะครับก็ต้องช่วยเป็นธรรมดา นะครับเมื่อแม่มันตาย ทำไงดีเนี่ย เลี้ยงก็เลี้ยง แม่มันตัวสีขาวนะครับ เอาไปเลี้ยง มีอีกตัวหนึ่ง นะครับ นี่ก็อีกตัวนึงสองตัว นะครับ โอ้น่าสงสาร น่าจะงูครับ ผมว่าน่าจะงู ปลอดภัยก่อน ช่วงนี้ครับมันเป็นช่วง มันจะเริ่มเป็นเขาเรียกอะไรนะ ฤดูร้อนแล้วด้วยครับฤดูแล้งนะครับ งูมันจะลงมาหากินจากภูเขาครับแล้วก็ทีนี้มันจะมากิน มันจะมาทำร้ายสัตว์ข้างบ้านอะไรประมาณนี้ครับ ปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยครับแม่มันน่าสงสารมากเลย นะครับโอ้นี่ครับเห็นไหมครับตัวอุ่นๆอยู่เลย เนี่ย อืม นี่ครับตัวเปียกๆนะครับ เนี่ยตัวเปียกๆเลยเนี่ยเห็นปะ โอ้ เลี้ยงอีกตามเคย นะครับ ตัว นะครับ นี่ก็เพิ่งแตกจากไข่เลยเห็นไหมครับ นะทำไงได้นะครับ ให้มันโตแล้วค่อยปล่อย นะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งใบครับ เห็นไหมครับ อีกหนึ่งใบครับกำลังแตกปากเลย เลี้ยงอีก แม่ตัวสีขาว โอ้ย ทำไงดีล่ะทีนี้ เดี๋ยวผมแกวกดูก่อนเผื่อว่ายังมีลูกไก่อยู่ ตกค้าง นะครับพอดีกลับมาจากทำงานนะมาพักเที่ยงแล้วก็ เอ่อ ยังไงเดียจะกลับมารับ กลับมากินข้าวครับแต่ว่าได้ผมได้ยินเสียงแล้วผมก็วางจานข้าวแล้วผมก็เดินมาดู ผมว่าน่าจะเป็นงูนะเพราะว่าตรงนี้มัน ป่ามัน ออกจากแนวแบบ รกๆนิดๆนะครับไม่ใช่รกนิดรกมากนะครับ แม่มันก็ต้องทิ้งไว้นี้ก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะไม่รอดนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ไอ้ยา หน้าเขียวด้วย เนี่ยครับ วางนี้ก่อน เฮ้ย ตายปะเนี่ย หญ้าปิดไว้ก่อน ถ้าเอาไปปฐมพยาบาลผมไม่รู้จะปฐมยังไงนะครับนี่ทำเป็นพิษงูปิดไว้ก่อนมันร้อน เนี่ยปิดไว้ก่อน กล้ามือจับนะครับกลัว กลัวกลัว กลัว นะครับ กลัวปิดไว้ก่อน กี่ตัววะ เดี๋ยว นับดูก่อน หนึ่งสามสองห้าหกตัวเอาตัวนี้ออกมาแล้วเอาไข่ทิ้ง โอ้กลับบ้านก่อน โอ้นะครับ จริงๆพ่อเขาก็ตัดหญ้านะครับ ผมว่าน่าจะเป็นงูจะมากินลูกมันเลย นะครับ ครับโอเคครับก็ ต้องเลี้ยงอีกตามเคยเพราะว่าถ้า ถ้า ถ้าเราไม่เลี้ยงมันก็ตายหมดนะฮะถ้าเราไม่เลี้ยงมันก็ตายหมดแล้วทีเนี้ยถ้าเราปล่อยไปมันก็ตาย นะครับแล้วก็ให้ชีวิตมันดีกว่านะครับ ดูดิน่าสงสารแล้วกินหญ้าอย่างนี้ สีขาวหมดเลย โอ้ทำไงดีเนาะ ต้องเลี้ยงอีก นะครับนี่ครับ กลัวจะหนีงูไปเจอแมวอีก ที่บ้านก็เลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง นี่ครับ เนี่ยไอตัวนี้น่ากลัว เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย น่ากลัวอยู่ เออน่าสงสาร เอามาเก็บก่อน เอามาเก็บก่อน ทิ้งก่อน ไปเลย ไป เดี๋ยวมึง ทีนี้ก็ ก็ต้องหาไฟครับท่านผู้ชมเพราะว่า เออก็ต้องอบไฟเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าลูกไก่ไซส์นี้มัน มันยังเล็กอยู่เราก็อบไฟ นะครับ ก็ ก็ต้องหาไฟอีกแหละ เออมาหาไฟอีกหาสวิตช์ไฟหาสายไฟอีก โอเคครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับก็เดี๋ยว เอ่อ ค่อยอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ รับชมนะว่าไก่มันจะโตขนาดไหนแล้วมันจะดื้อยังไงอะไรประมาณไหนนะฮะก็ถ้าเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดต หกเนี่ยตัวเนี่ย ให้ดูเป็นระยะระยะครับก็ขอบขอบคุณครับ